ดู ดูมือนี่ ดูมือที่ลุงกลมสั่นนี่ สิบสองเมตรเนี่ยก็โอเคแล้วครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันปลูกปนกันนะนั่นเป็นเป็นไผ่ยักษ์นะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่หนองชะอมครับ มาดูกอไผ่ซางหม่นกันครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับไผ่ซางหม่นสำหรับท่านที่ยังไม่เคยปลูกไผ่ซางหม่นนะครับแล้วก็ท่านที่มือใหม่เนาะนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับซางหม่นที่พร้อมแล้วนะครับอันนี้จากเง่าปีที่ห้าแต่เรานี่ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับสวยๆครับเราปลูกระยะค่อนข้างชิดอันนี้ปลูกจากเง่านะครับ เดี๋ยวครับนี่ลำต้น เรียบเลยนะครับเนียนแล้วก็ข้อก็จะข้างล่างก็ค่อนข้างทีนะครับมีแป้งมีอะไรขาวๆนี่นะครับแล้วก็มีเรื่องของการใช้งานก็คือเรื่องของทำเฟอร์นิเจอร์ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับทำงานก่อสร้างได้นะครับแล้วก็พวกค้ำพวกงานเกษตรค้ำทุเรียนลำไยขนุนนะครับแล้วก็ตอนนี้ตลาดทางภาคตะวันออกเนี่ยก็เรื่องของค้ำพวกไม้ผลนี่แหละครับ กินหน่อก็ได้ด้วยนะครับอ่ะ นี่ลองดูนะครับนี่อันนี้ก็มาปลูกจากเง่านะครับ คือถ้าเกิดเราปลูกไปนานๆนะครับปีที่เก้าที่สิบเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันกอโน้นนะครับถึงสิบสองเมตรเนี่ยเกินแล้วครับแต่เราใช้งานจริงๆก็ตัดที่สิบสองเมตรล่ะแล้วก็ประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับแต่ก็น้อยปกติก็สามนิ้วกว่าๆเนี่ยเยอะ ที่ลำมันปลูกนานๆนะ อันนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องตัวนี้อีกทีนึงก็ได้ อ่านี่ครับ อันนี้ก็กอที่ปลูกนานๆแล้วนะครับมีประมาณสี่กอ ปลูกนานๆนะครับอันนี้ก็ลำตกประมาณนี่หกนิ้วแล้วนี่นี่ อ่าลองมาดูดิครับเนี่ย ลำมัน นี่ตัดไปแล้วนะครับไปใช้งานแล้วนะดูตอมันดิ ห้านิ้วนะแน่นอนแล้วล่ะแต่ว่าหกนิ้วจะถึงไหมนาะ ดูดิ อ่าห้านิ้วครับไม่ถึงหกนิ้วห้านิ้ว ขาดนิดหน่อยห้านิ้ว นะครับ แล้วดูความ นั่นน่ะนี่ก็เก้าปีแล้วสิบสิบสองเมตรแน่นอนนะสิบสี่เมตรยังได้เลยนะครับ อ่า ปลูกไว้นี่ปลูกชิดๆติดบ้านเลยครับ อ่าสี่นิ้วใกล้ๆสี่นิ้วเนี่ยทั่วไปนะ ใกล้ๆสี่นิ้ว สี่นิ้วครับ อ่านี่มีความแก่เนี่ยถ้าเกิดเราจะตัดใช้งานรุ่นรุ่นนี้ครับนี่อ่าตามมือนี่นะครับความแก่ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นมืออาชีพเขาก็ต้องพ่นสีเช่นปีแรกออกมาสีเขียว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 ปีต่อมาเหลือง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 ปีต่อมาขาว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 อย่างเงี้ยต่อมาเราก็ตัดเขียวขาวเหลืองไล่ไปเรื่อยๆเหลืองอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้ อ่านี่นะครับ โอ้ดูนู่นนู่น ไล่ไปดูนู่น ดูมือนี่ ดูมือที่ลุงกลมสั่นเนี่ย สิบสองเมตรเนี่ยก็โอเคแล้วครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันปลูกปนกันนะนั่นมันเป็นไผ่ยักษ์นะครับ ทีนี้วิธีการเราจะขยายพันธุ์เนี่ยวันนี้จะแนะนำตัวเดียวก็คือเรื่องของเง่าครับมาดูครับ อันนี้ก็คือทำแล้วประมาณได้ประมาณใกล้ๆหนึ่งเดือนครับ นะทีนี้ที่มีอันนี้เขาคือการการสูญเสียความชื้นนะครับ การการคายน้ำอ่านะครับ เราก็จะใช้เง่าที่หนึ่งปีขึ้นไปถึงจะเหมาะ นะครับถ้าอ่อนเกินมันก็อาจจะมีการอ่อนมันก็จะเสียหายจากการอ่อนนะครับอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่อย่างเงี้ยครับอ่อนเกิน ก็มีมีเสียมั่ง เห็นไหมครับแดงๆอย่างนี้กับแดงๆอย่างนี้นี่คืออ่อนไป อ้าวแล้วถ้าเกิดอย่างนี้ครับ นี้ใส่ได้ไม่นานครับอย่างนี้ประมาณแค่สิบวันนะครับแต่ก็รอดหมดแล้วทีนี้หลายคนบอกเอาเปลือยเลยได้ไหมได้ คือเปลือยหมายความว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือการขนส่งก็ง่ายน้ำหนักมันน้อยเนาะขนส่งก็ง่ายแล้วก็ราคาก็ถูกแต่ถ้าแบบนี้มันก็ต้องมาชำไว้ให้สวยก่อนอย่างน้อยก็นะสามเดือนถึงจะสวยพร้อมปลูกนะครับทีนี้เวลาทำอย่างนี้มันก็มีปัญหาหนึ่งเรื่องน้ำหนัก ไหมครับดูสิครับเนี่ยเง่าบางเง่าบนเริ่มอย่างเงี้ยเวลาน้ำหนักที่จะส่งขนส่งสมมติเราไม่ได้มาเองอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักเวลาส่งไปรษณีย์อะไรก็แพงมากเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดี นะแล้วก็มีข้อเสียอ่ะทวนอีกทีนะครับข้อดีคือโตเร็ว เวลาเอาตรงนี้ไปโตไปไปปลูกนะก็จะโตเร็วมากนะครับ โตเร็วการตั้งกอเร็วไงนะแต่ทีนี้ว่าข้อเสียเยอะเลยครับหนึ่งแพง ปัจจุบันก็ร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งอ่าแพงสองจำนวนไม่มากถ้าท่านใดจะปลูกเป็นสมมติหลักหมื่นอย่างเงี้ย โอ้สงสัยคนที่ทำแบบนี้หลักหมื่นในประเทศไทยไม่เกินสองสามคนแค่นั้นแหละครับ นะครับแต่ที่นี่มีนะอ่าอันนี้ก็คือจำนวนหาได้ยากแพงน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็คือถ้าเราจะ ถ้าเราจะ เลี้ยงให้สวยเลยเนี่ยต่อเง่าเนี่ยอย่างน้อยก็หกกิโลห้ากิโลน้ำหนักในการขนส่งมันก็จะส่งได้น้อยส่งใส่รถยนต์ก็พอได้นะครับถ้าเอารถมาเองก็พอได้ปิกอัพที่เสริมแหนบเนี่ยนะสี่ร้อยต้นนี่ก็ถือว่าไปแบบเต็มที่แล้วครับ อ่านี่คือข้อเสีย นะครับแพงจำนวนไม่ค่อยเยอะน้ำหนักในการขนส่งก็เยอะนะครับแต่ข้อดีอย่างเดียวคือโตเร็วนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับนี่แบบนี้นะครับขนส่งนี่ไปดูที่สภาพที่สวยแล้วก็เป็นยังไงอ่ะ ถ้าจะให้สวยต้องเลี้ยงถึงสามเดือนนะครับไปดูครับ ถ้ามีแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ก็เริ่มเริ่มแล้วครับ นี่ก็เป็นอ่า เป็นเง่านะครับที่พึงใส่ได้ไม่นานครับน่าจะประมาณไม่เกินสิบห้าวัน นะสิบห้าวัน ก็ไม่ตายเห็นไหมครับแล้วเราไม่ได้เอาถุงออกนะครับอ่าทวนอีกทีหนึ่งเคยบอกไปแล้วนะครับถุงนี้ก็เพื่อกันการคายน้ำนะครับ กำลังแตกเลยสวยเลยครับ อันนี้มันก็จะดีกว่าเปลือยในแง่อะไรรู้ไหมมันไม่ตายแน่เคยทำเปลือยแล้วขายไปเปลือยเนี่ยโดนต่อว่าก็มีนะครับต่อว่าหมายความว่าไปตายที่เขาไงเราก็เลยพยายามว่าไม่อยากจะ ขายไปเปลือยออกไปให้ให้แบบชำให้เรียบร้อยก่อนแต่มันก็มีข้อเสียคือหนึ่งแพง ขายไปเปลือยเขาขายกันห้าสิบก็มีหกสิบก็มีแต่ตอนนี้เวลาใส่ถุงแล้วก็ร้อยหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สามสี่ เดือนแต่นี้ก็อย่างที่เมื่อกี้ข้อเสียนะข้อดีของเปลือยอย่างหนึ่งคือส่งง่ายน้ำหนักเบา ส่งง่ายแต่ก็คือถ้าบางคนเอาไปปลูกเลยเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าที่เคยจากลุงกรมเคยส่งไปเนี่ยบางทีมันเสียหายทิ้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงเราก็เลยกล่าวว่าชำก่อนดีกว่า นะครับแต่ของลุงเนี่ยมีวิธีคือถ้าใครไม่อยากได้น้ำหนักก็ก็อาจจะต้องใช้วิธีคือสลัดดินส่งให้เหมือนกัน นะครับสลัดดินเลยแล้วก็ส่งให้ อ่าโอเคนะไปดูต้นที่ใช้ได้ครับชุดนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่อ่าดูนี่ เงาอันนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ในในขั้นตอนการผลิตไหมครับมันก็มีเสียหายบ้าง นะครับนี่แหละทำไมถึงว่าไม่ส่งไม่ส่งให้เลยไงเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดเราส่งเปลือยไปเนี่ยนี่โดยโดยโดยสายตาก่อนนะน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึง ยี่สิบหรอกนะเห็นไหมเนี่ยตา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 ยอย่างเงี้ย มันก็มีเสียบ้างสมมติอย่างนั้นถ้าเกิดเราไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็อาจจะโดนต่อว่าไง ครับ มาดูต่อครับ สภาพที่เตรียมเตรียมพร้อมจะส่งแล้วครับ นะครับ อ่านี่นะครับก็มี อ่าหลายท่านก็จองมาก็มีเฉพาะเอาเง่าเลยเนี่ยนะครับ นี่ยิ่งอันนี้นะยิ่งสวยเลยนะครับนี่ที่สวยเลยคือแทงมาอย่างนี้เลยครับ อ่านี่ครับเตรียมพร้อมนะครับใบตั้งเลยคืออย่างนี้มันก็คือหมายความว่าเราชำให้ที่นี่ถ้าเราซื้อเปลือยไปมันก็ต้องไปชำดินอยู่ในดินของลูกค้าอีกมันก็มีข้อดีแหละแต่มันก็มีข้อเสียนี่เราชำให้ก่อนเลย นะครับพร้อมแล้วก็รากมันก็แน่นแล้วก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปเลย อ่านี่คือไผ่ซางหม่นเง่าครับอ่าเราให้ดูนะครับเรามีเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยซางหม่นเราเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ไล่ไปดูดิครับมุมมุมโน้นเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไม่เคยถ่ายให้ดูเลยอ่ะเนี่ยวันนี้ถ่ายให้ดูก็ได้ครับ ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับ นี่ก็ มีเสียหายบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ